เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงยิ้มได้แม้ในวันที่ฝนตก ทำไมบางคนถึงลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้ม คำตอบอยู่ที่พลังใจ พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทาย หลายครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่มืดมิด และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่คุณรู้ไหมว่าพลังใจ เป็นแสงสว่างที่ช่วยนำทางให้เราก้าวผ่านทุกสิ่งได้ ไม่ว่าคุณจะกำลังตามหาความสำเร็จ ความสงบสุข หรือกำลังพยายามฝ่าฟันปัญหาในชีวิต หลักคำสอนในพุทธศาสนาสามารถช่วยให้เราสร้างพลังใจที่มั่นคงและยั่งยืนได้ วันนี้เรามี 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มพลังใจให้ท่านเป็นคนที่พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง เหมือนต้นไม้ที่ผ่านพายุจึงแข็งแรง 1. เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ เมื่อเผชิญกับเป้าหมายใหญ่หลายคนมักรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจตั้งแต่ก้าวแรก เหมือนกับการยืนอยู่เชิงเขาสูงและมองไม่เห็นยอดเขา พระพุทธศาสนาสอนว่าการเดินทางที่ยาวไกลล้วนเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ เพียงก้าวเดียว เช่นเดียวกับที่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ก็ประกอบขึ้นจากหยดน้ำน้อยๆนับล้านหยด โดยการให้ความสำคัญกับทีละขั้นทีละก้าวนี้ ก็คือการเจริญสติ ตามแนวคิดตามหลักพระพุทธศาสนาที่เราเคยได้ยินกัน ซึ่งอาจหมายความง่ายๆว่าให้ดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างมีสติและเป็นประโยชน์ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องทำในขั้นตอนใหญ่ๆ แต่สามารถทำได้ทีละเล็กทีละน้อย เช่นเดียวกับการตั้งเป้าหมายและแบ่งการกระทำให้เป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่สามารถทำได้จริงในแต่ละวันจนบรรลุผลสำเร็จ และการแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นขั้นตอนย่อยๆนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยให้งานดูจัดการได้ง่ายขึ้น แต่ยังมีประโยชน์ทางจิตวิทยาอีกหลายประการ เมื่อเราทำสำเร็จในแต่ละขั้นตอน สมองจะหลั่งสารโดพามีน ทำให้เรารู้สึกดีและมีแรงจูงใจที่จะทำต่อไป นอกจากนี้การเห็นความคืบหน้าทีละเล็กทีละน้อย ยังช่วยสร้างความมั่นใจและความเชื่อในความสามารถของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งเป้าหมายจะวิ่งมาราธอน แทนที่จะพุ่งเป้าไปที่ระยะทาง 42 กิโลเมตรทันที ก็ลองเริ่มจากการเดินเร็ววันละ 15 นาที เพิ่มเป็น 30 นาที แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็นการวิ่งเหยาะๆ เพิ่มระยะทางทีละน้อย การก้าวไปทีละขั้นเช่นนี้ จะช่วยให้ร่างกายปรับตัว และลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บได้ และการวางแผนขั้นตอนย่อยควรทำอย่างสมเหตุสมผลและยืดหยุ่นได้ อย่าประเมินตัวเองสูงจนเกินไป ควรตั้งให้พอดี ไม่ง่ายเกินไปจนไม่รู้สึกภูมิใจเมื่อทำสำเร็จ และไม่ยากเกินไปจนทำให้ท้อแท้ ซึ่งผลพวงจากการสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละขั้นนี่แหละ จะยิ่งก่อร่างสร้างความเชื่อมั่น และกลายเป็นพลังใจที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ 2. ลมหายใจแห่งสติ ในยุคที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดัน หลายคนมักมองข้ามสิ่งพื้นฐานที่สุดในชีวิต นั่นก็คือลมหายใจ แม้การหายใจจะเป็นกระบวนการอัตโนมัติที่ร่างกายทำโดยไม่ต้องสั่งการ แต่พระพุทธศาสนาได้ค้นพบว่า การฝึกหายใจเพื่อนำจิตไปสู่ความสงบ และสัมผัสปัจจุบันขณะนั้น เป็นการฝึกที่ช่วยขจัดความเครียด และช่วยให้หลุดพ้นจากความวิตกกังวล หรือความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดได้ สมาธิจึงจัดเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งผลลัพธ์อันน่าทึ่งของการหายใจอย่างมีสติก็ไม่ใช่สิ่งปรุงแต่งหรือคิดไปเอง เพราะในงานวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่ต่างยืนยันว่า การหายใจอย่างมีสติส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทและฮอร์โมนในร่างกาย เมื่อเราหายใจลึกๆช้าๆ สมองจะส่งสัญญาณให้ร่างกายผ่อนคลาย ความดันโลหิตลดลง อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง และระดับฮอร์โมนความเครียดลดลง ผลลัพธ์คือความรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้น การฝึกหายใจอย่างมีสติไม่ใช่เรื่องยาก เราสามารถเริ่มต้นด้วยการหาที่นั่งสบายๆ หลับตาลงและนำความสนใจมาอยู่ที่ลมหายใจ สังเกตความรู้สึกขณะที่ลมหายใจเคลื่อนผ่านจมูก ผ่านลำคอและเข้าสู่ปอด สังเกตการขยายและหดตัวของท้องและหน้าอก โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงจังหวะการหายใจ เพียงแค่รับรู้และสังเกตอย่างผ่อนคลาย เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เครียดหรือวิตกกังวล เราสามารถใช้เทคนิค 478 ซึ่งเป็นวิธีหายใจที่มีประสิทธิภาพมาช่วยได้ โดยเริ่มจากหายใจเข้าช้าๆ ผ่านจมูกนับ 1 ถึง 4 กลั้นหายใจนับ 1 ถึง 7 แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปาก นับ 1 ถึง 8 การทำเช่นนี้ 3-4 รอบ จะช่วยให้จิตใจสงบลงอย่างเห็นได้ชัด และยังช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น และมีสมาธิมากขึ้นได้ในทันที การฝึกหายใจอย่างมีสติไม่จำเป็นต้องใช้เวลามาก เราสามารถฝึกได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะนั่งรถรอคิว หรือก่อนเข้าประชุมสำคัญ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น อาจพบว่าจิตใจวอกแวกไปคิดเรื่องอื่นบ่อยๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อรู้ตัวว่าจิตใจเลื่อนลอย ให้ค่อยๆนำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล โดยไม่ต้องตำหนิตัวเอง การฝึกเช่นนี้จะช่วยพัฒนาความอดทน และการยอมรับตนเองไปพร้อมๆกัน ท้ายที่สุด การหายใจอย่างมีสติ ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการจัดการความเครียดเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงกับปัจจุบันขณะ ช่วยให้เราเห็นความงามของชีวิตในแต่ละลมหายใจ เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ลมหายใจจะกลายเป็นสมอที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ช่วยให้เรามีความมั่นคงและพร้อมเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติและสงบสุข 3. พลังแห่งถ้อยคำ พระพุทธศาสนาสอนว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ หรือประโยคคุ้นหูที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน หลักธรรมข้อนี้สะท้อนให้เห็นว่า พลังที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในจิตใจของเราเอง แต่หลายครั้งเมื่อเผชิญความทุกข์ ความท้อแท้ หมดพลังใจ เรากลับมองข้ามพลังภายในนี้ไป หันไปพึ่งพาสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการร้องขอกำลังใจจากผู้อื่น หรือแสวงหาที่พึ่งในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล ไม่ว่าจะการเข้าหาหมอดู เข้าหาเทพที่ไร้สาระ หวังแต่จะหลอกเอาทรัพย์ของเรา อย่างนี้ไม่ดี โดยในทางพุทธศาสนา การพูดกับตัวเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของมโนกรรม หรือการกระทำทางใจ ซึ่งเป็นต้นทางของกรรมทั้งปวง ดังพุทธพจน์ที่ว่า มโนปุพังคมา ธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ซึ่งแปลว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ เมื่อเราเลือกใช้ถ้อยคำที่เป็นกุศลกับตนเอง จึงเท่ากับเป็นการสร้างมโนกรรมที่ดี อันจะส่งผลต่อวจีกรรม การกระทำทางวาจา และกายกรรม การกระทำทางกายที่ดีตามมา การฝึกพูดดีกับตัวเองยังสอดคล้องกับหลักโยนิโสมนสิการ คือการคิดพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อเผชิญอุปสรรค แทนที่จะปล่อยให้จิตคิดฟุ้งซ่านไปในทางลบ เราสามารถใช้ปัญญาพิจารณา และเลือกใช้ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ เช่น แทนที่จะบ่นว่าฉันทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นทุกปัญหามีทางออก ฉันจะค่อยๆหาวิธีแก้ไข การฝึกสติรู้เท่าทันความคิดและคำพูดภายในใจ เป็นการเจริญภาวนาอย่างหนึ่ง เมื่อเราจับได้ว่ากำลังพูดในแง่ลบ ให้ใช้หลักเมตตาภาวนา แผ่ความรักความปรารถนาดีให้แก่ตนเอง พูดให้กำลังใจตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนและเป็นกุศล การพัฒนาจิตตามแนวพุทธด้วยการพูดดีกับตัวเองเช่นนี้ จะช่วยให้เราเข้าใจความจริงที่ว่า ตนนี่แหละเป็นที่พึ่งแห่งตนที่ดีที่สุด เมื่อฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จิตใจจะเข้มแข็งมีปัญญา และสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคง อันเป็นเป้าหมายสำคัญในการดำเนินชีวิต ตามแนวทางพระพุทธศาสนา 4. เป้าหมายที่ชัดเจน สำหรับผู้ที่มีเป้าหมายชัดเจน และรู้ด้วยว่าควรจะทำอะไร ทำอย่างไรกับเป้าหมายนี้ ท่านสามารถข้ามข้อนี้ไปได้เลย แต่ผู้ที่ยังจับต้นชนปลายความต้องการของชีวิตไม่ถูก หรือแม้แต่มีเป้าหมายแต่ยังคงเลื่อนลอย หาแผนการลงมือทำไม่ได้ ข้อนี้สำคัญกับท่านเป็นอย่างมาก เพราะความไม่ชัดเจนในชีวิต เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราสูญเสียพลังใจ เมื่อเราไม่รู้ว่าต้องการอะไร จิตใจมักจะวนเวียนอยู่กับความคิดที่สับสน คล้ายกับการเดินทางโดยไม่มีแผนที่ ทำให้ต้องคอยกังวลว่าเส้นทางที่เลือกถูกต้องหรือไม่ ควรเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หรือควรเดินต่อไปข้างหน้า ความลังเลเหล่านี้ทำให้เราเสียพลังงานทางจิตใจไปโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นการนั่งตั้งใจกำหนดเป้าหมายของตัวเอง อย่างชัดเจนจึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยดึงพลังในตัวเรากลับมาได้ ซึ่งคำว่าชัดเจนอาจฟังดูง่าย แต่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าที่ตนตั้งเป้าไว้นี่แหละชัดเจนแล้ว แต่เปล่าเลย เพราะคนส่วนใหญ่มักตั้งเป้าหมายที่คลุมเครือและกว้างเกินไป เช่น อยากประสบความสำเร็จ แล้วสำเร็จในเรื่องไหนละ สำเร็จในรูปแบบไหนละ พอตอบไม่ได้ ก็ทำให้ว้าวุ่นอยู่ในใจ เพราะเป้าแบบนี้นั้นยากต่อการลงมือปฏิบัติและวัดผลไม่ได้ ในพระพุทธศาสนาจึงได้สอนให้เห็นถึงความสำคัญ ของการมีเจตนาและความเพียรที่มุ่งมั่น เหมือนดั่งเส้นทางของพระพุทธเจ้า ที่เริ่มต้นจากจุดประสงค์ที่ชัดเจนนั่นคือ ต้องการพ้นทุกข์จึงเกิดเป็นหลักธรรมอันคุ้นหูที่ชื่อว่า อิทธิบาทสี่ หลักธรรมพื้นฐานที่ชาวพุทธทุกคนแทบจะเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่นี่แหละคือหลักธรรมสำคัญที่จะช่วยให้เราบรรลุทุกสิ่งที่ปรารถนา หลักการอิทธิบาทสี่นั้น เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทาง ในการตั้งเป้าหมายที่เข้าใจง่ายและได้ผล โดยในเบื้องต้นเพื่อให้ง่ายต่อการลงมือทำ ณ ตอนนี้ได้เลย เราขอให้ท่านหยิบมาปฏิบัติเพียงหนึ่งข้อก่อนเท่านั้น นั่นก็คือฉันทะ ที่หมายถึงความพอใจ หรือการมีใจรักในสิ่งที่ทำ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เพราะหากเราตั้งเป้าหมายโดยปราศจากความรักและความสนใจที่แท้จริง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น หากเราตั้งเป้าหมายว่าอยากรวย เราต้องเริ่มจากการค้นหาแรงบันดาลใจที่แท้จริงของการอยากรวย อาจเป็นเพราะต้องการมีชีวิตที่สบาย ดูแลครอบครัวได้ หรือมีอิสรภาพทางการเงิน โดยไม่ได้มาจากความโลภหรือการเปรียบเทียบกับผู้อื่น และทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีค่าเท่าไหร่ต้องปักธงออกมาให้ได้ เช่น ฉันต้องการมีเงินเก็บ1 ล้านบาทภายใน 3 ปี แบบนี้เราก็จะได้หมุดหมายปลายทางที่ชัดเจน GPS ก็จะนำทางเราไปถูกที่ ประหยัดพลังงานมากขึ้น แทนที่จะต้องคอยลองผิดลองถูกหรือหวังว่าจะเจอทางที่ถูกโดยบังเอิญ เมื่อจิตใจไม่ต้องวนเวียนอยู่กับความสับสน เราจะมีพลังงานเหลือมากพอ ที่จะทุ่มเทให้กับการลงมือทำ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จึงไม่เพียงช่วยกำจัดความลังเล แต่ยังช่วยให้เราใช้พลังงานและเวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุด 5. จัดการสิ่งล่อลวง ในแต่ละวันเราสูญเสียพลังงานและเวลา ไปกับสิ่งล่อลวงในโลกโซเชียลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย การกดเข้าดูการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีเสียงดัง หรือการดูคลิปวิดีโอต่อเนื่องจนดึกดื่น พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เราเสียสมาธิ ในการทำงานหรือการเรียน แต่ยังทำให้จิตใจอ่อนล้า ขาดพลังในการมุ่งสู่เป้าหมายที่สำคัญของชีวิต บางครั้งเราอาจรู้สึกผิดและตำหนิตัวเอง ที่ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ยิ่งทำให้พลังใจลดน้อยลงไปอีก ในสภาวะเช่นนี้ หลักธรรมสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับสิ่งล่อลวงได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ สติสัมปชัญญะหรือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม มีปัญญารู้ชัดในสิ่งที่กำลังทำ เปรียบเสมือนการมีเข็มทิศนำทางชีวิต ช่วยให้เรารู้เท่าทันสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจ เมื่อเสียงแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียดังขึ้น สติจะช่วยให้เรารู้ตัวว่ากำลังถูกดึงความสนใจ ขณะที่สัมปชัญญะจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าควรตอบสนองอย่างไร การมีสติสัมปชัญญะจึงช่วยเพิ่มพลังใจได้หลายประการ ประการแรก ช่วยให้เรารู้เท่าทัน และไม่ถูกกระแสภายนอกพัดพาไป ทำให้จิตใจมั่นคงและเชื่อมั่นในตนเอง เช่น เมื่อเห็นโฆษณาลดราคา เราสามารถหยุดคิดและพิจารณาความจำเป็นก่อนตัดสินใจ ประการที่ 2 ช่วยให้เราใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่มีความหมาย แทนที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระ เช่น การเลือกใช้เวลาว่างในการออกกำลังกาย แทนการนั่งดูซีรีส์ต่อเนื่องหลายชั่วโมง ประการที่ 3 ช่วยให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์หรือโทษ ทำให้เราเลือกทำในสิ่งที่สร้างสรรค์และมีคุณค่าต่อชีวิต เช่น การเลือกใช้เวลายามเช้าในการวางแผนงาน แทนการเสียเวลาไปกับการเช็คมือถือทันทีที่ตื่นนอน เมื่อเราฝึกฝนสติสัมปชัญญะอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าจิตใจเริ่มเข้มแข็งขึ้น สามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้น และมีพลังใจในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความวิตกกังวล ความเครียดและความรู้สึกว่าชีวิตไร้ทิศทาง เพราะเรามีเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถเลือก และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด การจัดการสิ่งล่อลวงด้วยสติสัมปชัญญะ จึงไม่เพียงช่วยให้เราประหยัดพลังงานและเวลา ที่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ยังเป็นการสร้างพลังใจใหม่ทำให้เรามีกำลังที่จะเดินหน้าสู่เป้าหมาย ที่มีความหมายในชีวิตได้อย่างมั่นคง มีความสุขและไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อลวงที่ผ่านเข้ามา ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีสติย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อคุณได้เรียนรู้ถึง 5 วิธีในการสร้างพลังใจแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือปฏิบัติ เริ่มจากวันนี้ค่อยๆฝึกฝนและอดทน จำไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และความมุ่งมั่นในแต่ละวัน และขอให้เชื่อมั่นว่า ในตัวคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ เพียงแค่ค่อยๆดึงมันออกมา ผ่านการฝึกฝนและการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะพบว่า ไม่มีอุปสรรคใดที่ใหญ่เกินกว่า พลังใจที่แข็งแกร่งของคุณ